รู้เท่าทันเพื่อสู้โรคยังเข้าใจยิ้มทำใจสดใส และเบิกบานรู้ไว้ก่อน ปรับตัวสู้โรคภัย รับสิ่งใหม่ เปิดใจเพื่อเป็นภูมิต้านทาน เราคอยขึ้นทุกคนแข็งแรง
สวัสดีครับน้องต้นอ้อครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับดร.นายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์ค่ะ มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นน้ำสลัดที่ทำเองได้ง่ายๆ
ง่ายๆแล้วเพื่อสุขภาพด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ พวกเราจะไปทราบนะว่าสลัดเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยโรมันแล้ว
ค่ะ
น้ำสลัดที่อิตาลีและแถวนั้นเนี่ยเขาปลูกมะกอกเขาก็เอามะกอกมารีดหลังจากมะกอกสุกมากๆนี่นะแค่มาบีบมันก็เป็นน้ำแล้ว
เป็นน้ำมัน
เอาน้ำมันมะกอกแล้วก็เขามีน้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือแล้วพริกไทยแค่นี้เขาก็กินผักอย่างอร่อยผมก็กินชอบกินอย่างนี้ง่ายๆ
ค่ะ
แต่ว่าพอต่อมาก็เริ่มเอาไข่แดงมาใส่เอาแป้งมาใส่เอาครีมมาใส่กินแล้วก็อร่อยแต่ว่าอ้วนนะ
อ้วน น้ำหนักตัวเพิ่มอีกสมัยนี้ไม่ได้นะคะหลายๆคนอยากจะลดน้ำหนัก
ไม่ได้แล้วเราจะไม่เอาแล้ว ลดน้ำหนัก
และสูตรที่เราทำวันนี้นี่จะเป็นสูตรลดน้ำหนักด้วยไหมคะ
อันนี้ว่าทำอันนี้มันจะมี ลดน้ำหนักสำหรับลดน้ำหนักก็มี2สูตรนะซีอิ๊วญี่ปุ่นนะสูตรโยเกิร์ตนะนี่สำหรับคนลดน้ำหนักทีนี้สำหรับคนที่ต้องใช้พลังงานแต่ก็ไม่ได้ทำให้อ้วนอะไรเพราะว่าเป็นแบบครีมแบบเบาๆเดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับของการทำน้ำสลัดวาซาบิน้ำสลัดมัสตาร์ดนะให้ฟัง
จะบอกคุณผู้ชมว่าต้นอ้อไปแอบเป็นลูกมือคุณหมอมานะคะแล้วก็แบบ
ง่ายไหมครับยากไหม
วัตถุดิบต่างๆเตรียมเองในครัว
ในครัวทั้งนั้นเลย
ง่ายๆเลยเดี๋ยววันนี้คุณหมอจะบอกเคล็ดลับด้วยนะคะ
ง่ายๆเลยนะ จะไม่น่าเชื่อว่าตัวเองทำได้อร่อยอย่างนี้นะ
จริงๆแล้วง่ายมาก
เบสิกเลยนะพื้นฐานของน้ำสลัด ทั้ง4สูตรนี้คือ3อย่างนี้คือใช้น้ำส้มสายชู3ช้อนโต๊ะน้ำมันมะกอก1ช้อนครึ่งครึ่งหนึ่งของมันอันนี้นะแล้วใช้เกลือนี่แล้วแต่ชอบก็อย่าให้เกิน1ช้อนชาก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป3อย่างนี้ใส่ไปคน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 เข้ากัน
อันนี้คือเป็นเบสเป็นพื้นฐานของทุกสูตรตรงนี้นะคะ
ไปพื้นฐานเลยนะ ทุกสูตรเลยนะแล้วถ้าจะเป็นวาซาบิแล้วก็ใส่นมข้นหวานไปสัก1ช้อนครึ่ง1ช้อนโต๊ะเพื่อให้เกิดความข้นและความหวานนิดหนึ่ง
ค่ะ
เสร็จแล้วก็บีบวาซาบิลงไป1ช้อนโต๊ะ
เพิ่มความเผ็ดนิดนึง
แค่นี้เองนะเราก็จะได้
น้ำสลัด
สลัด
วาซาบิ
วาซาบิหอมอร่อยไม่น่าเชื่อเลยนะสรุปอีกทีนะน้ำส้มสายชู3ช้อนโต๊ะ น้ำมันมะกอก1ช้อนครึ่งเกลือนิดหน่อยแล้วก็วาซาบิ
เพิ่มรสชาติ
1ช้อนโต๊ะนมข้นหวานอีก1ถึง1ช้อนครึ่งก็คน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 กันจนมันขึ้นฟองนะ
มันเข้ากัน
ทีนี้สูตรที่2ก็อีกเช่นกันนะพื้นฐานเหมือนกันนะเมื่อกี้นี้ผมพูดไปแล้วนะคือ3ช้อนโต๊ะ1ช้อนครึ่ง1ช้อนชา ลงไปคนก่อนพอคนไข้เสร็จก็ใส่นมข้นหวานไปอีก1ช้อนครึ่งนมข้นหวานกับน้ำมันมะกอกเท่าๆกันก็ครึ่งหนึ่งของน้ำส้มสายชูเสร็จแล้วบีบมัสตาร์ดเนี่ยแบบเหลืองๆเนี่ยบีบลงไปน้ำมันมะกอกนมข้นหวานแล้วก็มัสตาร์ดเท่าๆกันคนจนเข้ากันได้แล้วก็เอาพริกไทยดำลงไปเป็นอันเสร็จ
พริกไทยดำ เพิ่มความหอม
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับ
ดูสิว่าแป๊บเดียวเองนะเราได้น้ำสลัดแล้ว
ง่ายๆไงแป๊บเดียว น้ำสลัดเรียบร้อยแล้วไม่เกิน10 นาทีก็เสร็จแล้ว
สูตรนี้นี่หอมมากเลยนะคุณผู้ชมได้
โอ้โหผมก็ชอบเหมือนกันทีนี้มาถึงสูตรที่3สูตรนี้ก็ โยเกิร์ตนะฮะ โยเกิร์ต1ถ้วย จะรสชาติอะไรก็ได้แต่วันนี้นี่เราใช้โยเกิร์ตรสชาติ
แอปเปิ้ล
แอปเปิลเช่นกันใส่นี้ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็เอา1หรือ2ช้อนโต๊ะก็ได้น้ำมัน1ช้อนโต๊ะก็ได้ประมาณนี้นะแล้วเกลือนิดนึงแล้วก็โยเกิร์ตคนให้เข้ากันไม่ต้องใส่นมข้นหวานนะไม่ต้องใส่อย่างอื่นนะเอา3อย่างนี้ก็โยเกิร์ตเราจะต้องใช้ผงเขาเรียกอบเชย cinnamon เอาผงอบเชยใส่ไป1ช้อนชา
ช่วยเรื่องอะไรคะอบเชย
โอ้มันจะหอมหอมแบบมันเข้ากับโยเกิร์ตเข้ากับลูกเกดซึ่งเราจะใส่ไปทีหลังได้หอมอบเชย
หอมอบเชยจริงๆ
หอมอบเชยจริงๆนะครับเนี่ยนะเป็นเคล็ดลับของการทำโยเกิร์ต
พอได้กลิ่นอบเชยรู้สึกผ่อนคลาย
ลดความเครียดนะฮะอันนี้สำหรับวัยที่อยากลดน้ำหนักนะหอมหวานไม่มันมากแล้วก็ได้รสชาติของการใช้อบเชยและลูกเกด
<laughs> ใช่
แล้วสุดท้ายเลยนะอันนี้ก็คืออันที่4ก็คือสูตรซีอิ๊ว
สุดท้ายค่ะ
สูตรซีอิ๊วก็เช่นกัน basic 3 1 ครึ่ง 1ช้อนชาเหมือนเดิมนะ
อันนี้คือเป็นเบสของทุกสูตรอยู่แล้วนะคะ
basic ก็สูตรแล้วคนให้เข้ากันแล้วก็เอาซีอิ๊วเห็ดหอม2ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วเห็ดหอมนะไม่ต้องไปซื้อโซยงโซยุของญี่ปุ่นแพงขวดหนึ่งเป็น100-200 บาทไม่ต้องเอาซีอิ๊ว
ต้องเป็นเห็ดหอมด้วยใช่ไหมคะ
ขาวเรานี่แหละถ้าให้หอมก็เห็ดหอมถ้าไม่มีก็ซีอิ๊วในห้องครัวนั่นแหละ
ซีอิ๊วขาวก็ได้
ซีอิ๊วขาวธรรมดาเนี่ยสัก2ช้อนโต๊ะ
ค่ะ
แล้วก็เอาซีอิ๊วดำทั้ง1ช้อนชาซีอิ๊วดำนี่ต้องการความหวานจากซีอิ๊วดำต้องการความเข้มข้นสีดำของซีอิ๊วดำเพราะว่าซีอิ๊วขาวบ้านเรามันไม่ดำ
ไม่มีสีนะคะ
มันไม่มีสีนะเขาใส่ไปให้มีความหอมและความหวาน แล้วก็คนให้เข้ากันเติมน้ำสักครึ่งแก้ว เพื่อให้มันเจือจางไม่เข้มข้นเกินไปนักจากความเค็ม ของซีอิ๊วนะแต่เคล็ดลับนิดหนึ่งผมลืมบอกไปก็คือใส่วาซาบิด้วย
เพิ่มความเผ็ดไปนิดนึงเหรอ
ใส่วาซาบิด้วย เพิ่มความเผ็ดแล้วเพิ่มรสชาติเสร็จแล้วก็ใส่งา ใส่น้ำมันงาอีก1ช้อนชา
เพิ่มความหอม
เขาสรุปแล้วก็คือในถ้วยนี้นะเพิ่มจาก3อย่างนี้คือซีอิ๊ว น้ำมันงา งาคั่ว แล้วก็แค่นี้แหละครับหมดแล้ว
นี่หอมกลิ่นน้ำมันงามาก
โอ้โหหอมมากเลยนะใครๆก็ชอบกลิ่นนี้เพราะว่ากินแล้ว
กินแล้ว กินไปรู้สึกแบบมัน
ไม่เพิ่มน้ำหนักเลยเพราะว่าไม่มี่ไขมันเลยนะนมเราก็ไม่ใส่ครีมเราก็ไม่ใส่
ใช กินไปแล้วหอมด้วย
หอมด้วยนะ
รู้สึกว่ามันจะมีความสุขในการกินมากขึ้น
เพราะฉะนั้นในนี้ก็จะผสมผสานระหว่างซีอิ๊ววาซาบิ น้ำมันงาแล้วก็ถั่วตัวงาแล้วก็
งาคั่วนะคะ
ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดกลมกล่อมที่สุดถ้าให้ผมเลือกทั้ง4อย่างนี้ผมชอบหมดเลยนะแต่ชอบที่สุดคืออันนี้แหละครับอันนี้เนี่ย
อันนี้เพื่อสุขภาพต้องถามคุณหมอนิดนึงว่าอย่างน้ำมันมะกอกเราใช้เป็นน้ำมันอย่างอื่นได้ไหมคะ
หอมมากมัน คือน้ำมันมะกอกเนี่ยมันดีตรงที่ตัวเขาเองเนี่ย เป็นน้ำมันเขาเรียก medium density หมายความว่าตัวมันเองเนี่ยละลายน้ำได้และน้ำมันที่เราเมืองไทยเรามีเยอะแล้วขณะนี้ เรากำลังผิดเยอะก็คือน้ำมันมะพร้าว virgin coconut oil อันนั้นก็ได้แต่มันจะหอมอีกแบบหนึ่งแล้วมันจะเข้ากับน้ำได้นะตีเข้าน้ำได้เลยแต่ว่าต้องเป็น virgin คือ สกัดเย็นต้องสกัดเย็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าไม่สกัดเย็นมันจะกลายเป็น low density มันจะเป็นน้ำมันไม่ดีละครับวันนี้เราก็ได้เยอะแยะเลยนะเนี่ย
โอ้โห วันนี้ถือว่าคุณผู้ชมนะคะได้สูตรของน้ำสลัดที่ทำเองที่บ้านได้แบบง่ายๆแล้วก็วัตถุดิบที่เราสามารถหาได้ในบ้านเรานี่แหละแล้วก็ในครัวของคุณผู้ชมเองด้วยพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมห้ามพลาดค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้นะคะคุณหมอจะมาทำน้ำผักผลไม้ปั่นเพื่อสุขภาพห้ามพลาดนะคะแต่ว่าวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ในงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งนี้นะคะ มีสมุนไพรตัวหนึ่งค่ะ ที่พบเฉพาะในประเทศไทยนะคะ นั่นก็คือประดู่ทุ่งค่ะ มีสรรพคุณยังไงบ้างนะคะ วันนี้มาพูดคุยกับเภสัชกรหญิงภกากองขวัญข้าวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอเรียกอาจารย์สองนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อาจารย์คะ นี่คือประดู่ทุ่ง พบแค่ที่ประเทศไทยที่เดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ ใช่ Database ณขณะนี้นะคะ ตามข้อมูลที่เราตามอยู่เนี่ยในประเทศอื่นจะไม่มี จะพบในป่าเต็งรังนะคะ ในบ้านเราโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยจะมีอยู่เยอะ อันนี้เป็นส่วนรากทั้งหมดเลยนะคะ คือรากของเขาเนี่ยจะค่อนข้างยาว แต่ว่าก็โตง่ายแบบไม่ได้ต้องการดินที่อุดมสมบูรณ์มากนะคะ จากข้อมูลตรงนี้ค่ะ ก็เราไม่พบในประเทศอื่นนะคะ นอกจากประเทศไทย แต่ว่าในอนาคตหากมีการประชาสัมพันธ์ออกไปอาจจะมีเครือข่ายความร่วมมือกับนักวิจัยประเทศอื่น แล้วอาจจะบอกว่าประเทศเขามีก็ได้ แต่ข้อมูลที่เรามีณขณะนี้คือในประเทศไทย
คือในประเทศไทย ซึ่งมีสรรพคุณสูงมากในการดูแลผิว
ใช่ค่ะ คือเนื่องจากว่าปีนี้เราทำเรื่องของภาวะโลกร้อน ปัญหาของคุณผู้หญิงคือเรื่องฝ้ากระนะคะ แล้วก็ปีหนึ่งเนี่ยเราต้องนำเข้าพวกเครื่องสำอางกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าสมุนไพรตรงนี้น่าจะมาสามารถทดแทนการนำเข้าได้ เราก็ไปพบว่าเจ้าประดู่ทุ่งเนี่ยถึงแม้มีถิ่นกำเนิดในเมืองไทย แต่ในยุโรปเองเนี่ยอยู่ใน Database หรือว่าฐานข้อมูลของส่วนประกอบของเครื่องสำอางนะคะ หมายความว่าการที่อยู่ใน Database เนี่ยได้เนี่ยหนึ่งจะต้องมีการเขาเรียกว่าทบทวนข้อมูลรีวิวตรวจสอบแล้วว่า 1 ต้องปลอดภัย 2 ต้องมีประสิทธิภาพ ซึ่งการที่ถ้าเราใส่ความเข้มข้นของประดู่ทุ่งเนี่ยนะคะในความเข้มข้นหนึ่งเนี่ยจะมีสรรพคุณได้ 3 อย่าง สามารถเคลมสรรพคุณอันที่ 1 คือลดฝ้า อันที่2ต้านอนุมูลอิสระ แล้วอันที่3ก็คือช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้น
คือรวมเรื่องของชะลอวัยทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ ก็อยากจะเอาออกมาเพื่อให้จุดประกายให้นักวิจัยท่านอื่นๆได้เห็นว่า เอ๊ะจริงๆแล้วมันยังประเทศไทยเรามีความอุดมสมบูรณ์นะคะแล้วยังสามารถที่จะเอามาไปใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะ
ค่ะแล้วก็เป็นพืชท้องถิ่นของประเทศด้วยนะคะแล้วในตำรับยาโบราณเองเนี่ยมีนำมาใช้ประโยชน์ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ มีค่ะ คือโดยหลักๆเนี่ยประดู่ทุ่งเนี่ยเขาจะใช้กับเรื่องหน้าเป็นหลักผิวหน้านะคะ คือตัวรากเองเนี่ยนะคะ เวลาเราตัดออกมาเนี่ยจะได้เป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเอามาตำบดให้เป็นผง บางคนก็จะใช้ผงเนี่ย เขาเรียกว่าพอกหน้าเลยเป็นแป้งทาแทนแป้ง แต่ว่าบางบ้านเนี่ยก็จะมาผสมกับน้ำมะนาวก่อนแล้วก็ทา แต่ว่าพวกนี้จะทาได้ไม่นานเพราะมันมีความเปรี้ยวมันจะยิ่งกัด แต่ว่าเขาจะใช้ในลักษณะที่เขาเรียกว่าขัดสีผิว อาจจะพอกไว้สักประมาณ 1-2-3 นาทีแล้วก็ล้างออก แล้วก็ใช้เขาเรียกว่าทาแป้งได้ตามปกติพวกนี้นะคะ
คือแสดงว่ามีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ
ตัวมันเองมีฤทธิ์ระคายเคืองค่ะ คือทำให้เขาเรียกว่า
ผลัดเซลล์ผิว
1 ผลัดเซลล์ผิว 2 ลดการรวมตัวของเม็ดสีเมลานิน
ก็คือคุณผู้ชมจะทราบนะคะโดยเฉพาะสาวๆจะรู้ดีว่าการรักษาฝ้าเนี่ยก็คือจะต้องมีการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวเพื่อลดจุดด่างดำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวนี้แหละ
ที่ใช่ตัวนี้ที่จะใช้ได้ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะเรียนก็คือว่า ถ้าเกิดบางท่านที่ใช้เนี่ยนะคะ สมมุติว่าเวลาเราใช้บางด้านอาจจะเป็นอันที่หนึ่งเนี่ยสิ่งที่น่ากังวลก็คือว่าถ้าวันนี้เราออกประดู่ทุ่งอาจจะมีประดู่ทุ่งขายแบบ
เยอะมากๆค่ะ
คือแล้วก็แพงด้วย แต่ว่าอยากจะให้ประชาชนได้ตรวจสอบว่ามันเป็นประดู่ทุ่งจริงๆหรือเปล่า อันที่สองถ้าเป็นประดู่ทุ่งจริงเนี่ยการที่เอาประดู่ทุ่งเลยมาพอกกับหน้าเนี่ยนะคะ มันมีฤทธิ์ระคายเคือง แล้วมันก็ผลัดเปลี่ยนสีผิว เพราะฉะนั้นผิวเนี่ยในช่วงระยะหลังจากใช้เนี่ยจะบางลง แล้วพอเราไปโดนแสงแดดเนี่ยจะยิ่งกระตุ้นให้ฝ้าเป็นมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นโดยปกติเนี่ยเราก็จะแนะนำว่าพอถ้าเกิดท่านผู้ชมจะใช้เองก็คือว่าผสมกับน้ำมะนาว แล้วก็พอกเป็นจุดๆจุดบริเวณฝ้าหรือข้างหน้าก็ได้
เฉพาะที่มีปัญหา
ใช่ใช่ค่ะ
บางๆใช่ไหม
ใช่แล้วก็ทิ้งไว้ 2-3 นาทีแล้วก็ล้างออก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเวลาออกแดดหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะต้องทาครีมกันแดด เพราะว่าผิวช่วงนั้นที่เราใช้ไปเนี่ยจะบางลง
ค่ะอาจารย์คะเราจะมีวิธีการสังเกตไหมคะว่าเป็นประดู่ทู่ที่แท้จริงเนี่ยจะต้องมีลักษณะยังไง
คืออันที่หนึ่งเนี่ยจะสังเกตได้จากรากค่ะ อันที่สองก็คือน้ำหนักของรากค่ะมันไม่ได้หนักมากนะคะ อันที่สามเนี่ยถ้าเราดูที่ชิ้นเนื้อเนี่ยค่ะ มันจะมีลักษณะคล้ายๆแป้งเนี่ยค่ะ มันจะไม่ได้มีวงปีชัดเจน เนื่องจากมันเป็นต้นไม้ที่อายุสั้นไม่ได้แบบอายุยาวที่มีวงปีชัดเจนนะคะ แต่ว่าถ้าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าท่านผู้ชมมีข้อสงสัยก็สอบถามมาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรก็ได้นะคะ
ค่ะมีการให้ข้อมูลซึ่งตอนนี้ทางโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเองก็ได้พัฒนาขึ้นมาด้วยเป็นผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ เราก็พัฒนามาเป็นต้นแบบของเขาเรียกว่า anti dark spot ช่วยในเรื่องของจุดด่างดำเพราะว่าเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่า เราก็มองเห็นศักยภาพของเมืองไทยในเรื่องของตลาดเครื่องสำอางนะคะ เพื่อลดการเขาเรียกว่าทดแทนการนำเข้า ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนอกจากอย่างที่บอกว่าตัวประดู่ทุ่งเนี่ยค่อนข้างระคายเคืองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่สารให้ความชุ่มชื้นเข้าไปด้วย เพื่อให้ไม่หน้าไม่เกิดการระคายเคืองมากเกินไป แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งประสิทธิภาพในการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ลดเขาเรียกว่าเม็ดสีเมลานินที่มารวมกันนะ
ค่ะ อันนี้เป็นเซรั่มสามารถใช้ได้ทุกวันไหมคะ
ใช้ได้ทุกวันค่ะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องสีผิวไม่สม่ำเสมอ จุดด่างดำ ฝ้าหรือว่ากระค่ะ
อันนี้แนะนำให้ใช้ตอนช่วงไหนคะอาจารย์
เช้าก่อนนอนค่ะ วันละ2 ครั้งก่อนทามอยเจอไรเซอร์
เช้าก่อนนอน
ก่อนทาครีมบำรุง
อันนี้ถือว่าเป็นสูตรที่ได้ทำการวิจัย
ใช่ค่ะ
มาแล้ว
เราก็เทียบกับ counter brand อื่น ๆ ที่ใช้ในเรื่องของฝ้ากระเหมือนกันค่ะ ก็พบว่าการใช้ต่อเนื่องกัน 4 สัปดาห์เนี่ยประสิทธิภาพของเครื่องสำอางของเราเนี่ยจริง ๆ ในบางรายเนี่ยดีขึ้นด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็คือเทียบเท่ากันได้
ค่ะ อันนี้มีกลิ่นหอมด้วย
ค่ะ
นะคะ แนะนำว่าราคาก็ไม่ได้แพง คือพอเป็นของที่ผลิตจากในไทยนะคะ
ค่ะ
ต้นทุนก็ถูกลง แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยเรียกว่าระดับสากล อันนี้คือแนะนำใช้ได้ทั้งสาวๆก็ใช้ได้ คุณผู้ชายเองก็ใช้ได้
ค่ะ ใช้ได้ค่ะ
ผู้สูงอายุที่เป็นกระล่ะคะ ใช้ได้ไหม
คือจริงๆตัวนี้จะใช้ได้ดีกับฝ้ามากกว่ากระ ลักษณะของฝ้าเนี่ยมันจะเป็นการรวมตัวของเมลานินที่แบบ ปริมาณที่มาก แล้วก็มาเขาเรียกว่ารวมกันเป็นปื้น ถ้าเป็นกระเนี่ยก็คือจะรวมกันเป็นหย่อมๆหย่อมละนิดหย่อมละหน่อยนะคะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจากงานวิจัยที่เราตามเนี่ยตัวนี้จะใช้ได้ดีกับฝ้ามากกว่า เพราะว่าเรื่องของกระเนี่ยคนที่เป็นกระเนี่ยจะไปสัมพันธ์กับเรื่องของผิวขาว คนที่เป็นผิวขาวจะเป็นมาก แล้วคนที่ผิวขาวเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าไวต่อแสง จะเห็นว่าผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เนี่ยที่ออกมาจำหน่ายก็จะใช้ได้ดีกับฝ้ามากกว่ากระ อันนี้โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในกระเองเนี่ยก็ผู้บริโภคก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้ มันก็จะจางลง แต่ว่าประสิทธิภาพจะไม่ดีเท่าฝ้า
เช่นเคยนะคะที่เราบอกกันทุกๆครั้งสมุนไพรเนี่ยมีทั้งประโยชน์และโทษ ต้องใช้ให้ถูกต้องและศึกษาก่อนใช้นะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์สองมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
รู้เท่าทันเพื่อสู้โรคยังเข้าใจยิ้มทำใจสดใส และเบิกบานรู้ไว้ก่อน ปรับตัวสู้โรคภัย รับสิ่งใหม่ เปิดใจเพื่อเป็นภูมิต้านทาน เราคอยขึ้นทุกคนแข็งแรง